น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ
เนี่ยอีกหนึ่งคนนะ
ที่ไม่ชอบ
ใช่ นี่หนูพูดได้ใช่ไหม
เอาพูดได้พูดเลยเจนนี่ก็ดูอยู่
จริงเหรอ หนูพูดได้เนาะ
พูดได้น้องไม่ได้ว่าอะไรน้องก็คือสนิทกันอยู่แล้ว เป็นแบบครอบครัวกันอยู่แล้วพูดได้เลย
ตอนแรกเลยนะคือมันดังมาจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอใช่ไหมดอกอยู่ไปอยู่มาร้องเองค่ะ เดี๋ยวไปออกรายการนั้นเอไออีดอกร้องด้วยเออีนี่หิวแสง
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นดราม่าเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับที่ผ่านมาเนี่ยใครติดตามไลฟ์สดของแม่ตั๊กนะฮะซึ่งก็ต้องเท้าความไปก่อนนะครับว่าแม่ตั๊กกับเจนนี่เนี่ยนะฮะก็ร่วมงานกันมาบ่อยครั้งแล้วก็สนิทสนมกันพอสมควรเลยครับคุณผู้ชมแต่จู่ๆนี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่เชิญเจ๊แมนเนี่ยมาออกไลฟ์สดนะฮะมีบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันตามปกตินะฮะแล้วก็มีการแซวกันถึงเรื่องที่ เจ๊แมนบอกว่าไม่ชอบแม่ตั๊กเลยก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเห็นตัวจริงกันอะไรกันแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพอมาเจอเนี่ยก็รู้สึกว่ารักแม่ตั๊กมากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็โยงไปถึงเจนนี่ถามว่าชอบเจนนี่ไหมเนี่ยฮะด้านเจ๊แมนเองก็ตอบบอกแบบไม่ชอบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหิวแสงอะไรแบบนี้นะฮะทีนี้มันมีคนไปตัดคลิปบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดของแม่ตั๊กเนี่ยนะฮะออกมาโพสต์ครับคุณผู้ชมมันก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้นนะฮะก่อนที่ยิวฉัตรมงคลเนี่ยจะมีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้นั่นเองฮะ โดยยิวเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ได้มีการโพสต์บอกว่าสมัยนี้เนี่ยการด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยเป็นคอนเทนต์เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมไปแล้วเหรอครับคนที่โดนด่าเขาไม่รู้สึกดีและไม่ตลกด้วยเลยสักนิดเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชมแถมบอกอีกด้วยครับว่าเกลียดกันจริงเนี่ยเขาไม่พูดถึงกันครับจากใจเหมือนกันนั่นเองฮะและก็มีการคอมเมนต์ต่อด้วยครับคุณผู้ชมบอกว่าการกระทำและคำพูดเนี่ยโคตรจะน่าเกลียดเลยครับไม่เห็นตลกเลยสักนิดนั่นเองนะฮะมันก็เลยเป็นข่าวดราม่าเกิดขึ้นมานั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ทางด้านเจนนี่เองเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะฮะก็มีการเพียงแค่ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆนะครับบอกว่า1วันพันเรื่องราวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นน่าเห็นดูนี้นะครับคุณผู้ชมและหลังจากนั้นเนี่ยแม่ตั๊กเองก็มีการเคลื่อนไหวแล้ววันนี้นั่นเองครับโดยแม่ตั๊กเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์นะครับบอกว่าขอโทษน้องเจนนี่เรื่องที่มีการพูดถึงน้องในไลฟ์สดเนี่ยนะฮะจนเป็นข่าวแต่ถ้าติดตามตั๊กเนี่ยก็จะรู้ว่าตั๊กเองเนี่ยปกป้องน้องมาตลอดนะครับแล้วก็เพจตั๊กเนี่ยไม่เคยโจมตีเจนนี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีการอธิบายเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์ของแม่ตั๊กด้วยนะครับบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยก็คือว่าเจ๊แมนเนี่ยพูดว่าไม่ชอบตั๊กนะครับไม่ชอบเจนนี่ถ้าดูไลฟ์สดจะทราบว่าไม่ได้มีการเจาะจงไปที่เจนนี่รัชนกนั่นเองครับคุณผู้ชมและคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยนะฮะก็บอกว่าตัดแค่บางช่วงไปโจมตีกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวตั๊กจะไลฟ์สดชี้แจงค่ะพร้อมกับเผยความรู้สึกบอกว่าอันนี้เนี่ยรู้สึกไม่ดีเพราะไม่เคยคิดร้ายกับน้องและรักครอบครัวน้องมากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ปิดท้ายบอกว่าแต่เจ๊แมนก็ร้องเพลงเจนนี่แล้วตั๊กเนี่ยก็พูดว่าน้องเจนนี่เนี่ยเป็นคนแต่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอและพูดต่อว่าไม่ชอบเขาฟังเพลงเขาทำไม นะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยคือดราม่าที่เกิดขึ้นกับแม่ตั๊กกรกนกนะฮะรวมถึงเจ๊แมนด้วยนะครับซึ่งด้านเจนนี่เองเนี่ยวันนี้ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดครับคุณผู้ชมพร้อมกับบอกแฟนๆที่ดูไลฟ์สดอยู่หลายพันคนเนี่ยนะบอกว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้นะฮะแล้วเสียงขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยก็เป็นเสียงแหบๆครับคุณผู้ชมเจนนี่ก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยดิ่งมากนะฮะหลังจากที่รู้ข่าวแล้วก็มีหลายๆอย่างเข้ามานะฮะในช่วงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ขอพูดถึงแล้วก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวล่าสุดนะครับทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับเจนนี่รัชนกแม่ตั๊กแล้วก็เจ๊แมนนั่นเองฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องรอติดตามนะฮะไลฟ์สดของแม่ตั๊กกันว่าจะออกมาชี้แจงอะไรยังไงกันบ้างกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม